เมนูวันนี้จูนจะทำแกงเห็ดรวมใส่ซุกินี่ขาวแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งค่ะทุกคนค่ะ เสร็จเรียบร้อยทุกคน แกงเห็ดรวมของจูน เป็นแกงเห็ดรวมน้ำใสนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นน้ำใสไม่ได้ใส่ใบยะนางค่ะ น่ากินไหมคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจูนจะช้อนฟองออกค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ตำแตงแกงเห็ดนะคะ มากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มากวักแล้วค่ะ ตอนนี้บ่าย 4 โมง 20 ทุกคน ฝนตกมาก ฟ้าแลบฟ้าร้อง จูนทำแกงเห็ดค่ะทุกคน แกงเห็ดรวมเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นตำแตงค่ะ ไอ้นี่ก็ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆค่ะทุกคน มากินด้วยกันค่ะ The time now 20 minutes, yeah, 20 past 4. <laughs> I'm going to have this one is mixed mushroom curry, spicy cucumber salad and sticky rice. Come join me, come, come. It's raining today. ฝนตกคักตกแน่ป๊าด มืดฟ้ามัวฝน เมื่อวานน่ะ แดดออก ฮ้อนก็ฮ้อน ข้าวเหนียวใหม่ๆ ก็จะติดมือหน่อยค่ะ มาทุกคน เมนูหลักนี่แหละ คือแกง อยากกินแกงเห็ดรวมพี่น้อง อายหวนๆอยู่มันฮ้อน อร่อยทุกคนค่ะ มาค่ะ หวาน บวบหวานหวาน มาแซ่บแท้ อะไร
สวัสดีครับ
แกงเห็ด แกงเห็ดแบบบ้านเราเลย ตำแตง ซดเอาค่ะพี่น้อง โอ๊ย หมากแตงมาเย็นแท้ <laughs> เปรี้ยวนำ สามีจูนกินแล้วค่ะ ทำกินของเขาเอง บ่ต้องปั้นมันดอก มันปั้น ปั้นแล้วติดมือ ร้านจีนเอามาขายแล้วค่ะ แต่แพงหน่อยค่ะ โลละ 9 ยูโร 30 เซนต์ มืด จูนใส่ไอ้หน่อไม้ฝรั่งสีเขียว เพราะมันกลิ่นเหม็นๆ คล้ายๆ กับใบนี่แหละค่ะ ใบชะอมแหละ เข้ากับอากาศมาก สดกลิ่นแบบเพลินๆ เลยพี่น้องค่ะ แกงเห็ดแบบบ้านเราเลย คล่องคอดีครับ ลูกโดด อุ๊ย อร่อย เหรอ ลูกโดดแตกโปะใส่ปาก มาดามลูกโดด เสียงคอจูนค่ะ ตำใส่ปูดอง อร่อย จูนมีไข่มดแดงกระป๋องค่ะ แต่จูนลืม อยู่ข้างบนห้องเก็บของนู่น เหลือห้ากระป๋อง จูนหิ้วมาจากไทย ข้าวเหนียว ถูกใจใช่เลย ลูกโดดนิดหน่อยเผ็ด มันลองคอดีทุกคนค่ะ โดด โดดหลายลูกอยู่ค่ะ ทั้งโดดทั้งตำด้วย หมดแล้วปูที่จูนซื้อมาจากเยอรมัน หมดแล้ว ทีนี้เหลือแต่ปูของจูนเองที่จูนดองเอง อุ้ย ขยับ ขยับ ซดน้ำอยู่โกโก้ มันก็อิ่มง่ายเด้ทุกคนค่ะ <laughs> มันเป็นน้ำแกงเนาะ แต่มันแซ่บมันหวาน น่าจะหวานบวบซูกินี่ค่ะ หวานดี ซูกินี่อ่อนๆ เดือนหน้า หน่อไม้คงจะออกแล้วทุกคน เดือนหน้า ฝนดีแดดดี คงจะออกไวอยู่ เห็ดเข็มทองติดซอกฟันดีมาก <laughs> คุณสามีไม่ชอบนะคะ เห็ดเข็มทองเนี่ย เห็ดเข็มทอง <laughs> เมื่อกินทีไรติดฟันนางทุกที ฟันนางห่างค่ะ นางไปถอนฟันนางไปรักษาราก แต่ยังไม่ได้จัดเข้าที่ เพราะมันต้องรักษาเป็นขั้นตอนค่ะ ฟันห่างกันยังกับอะไรดี พอถอนออกสองซี่มันก็โยกเนาะฟันอะ แต่จูนอุดแค่สองอันเนี่ยค่ะ นอกนั้นยังโอเคอยู่ ยังคงที่อยู่ เป็นผลพลอยได้จากสมัยเด็กๆมั้งจูนอะจูนไม่ค่อยกินของหวาน ไม่ใช่ ไม่ค่อยกินลูกกวาดนะคะ ลูกกวาด ลูกอมเนาะ เป็นเด็กที่ไม่ค่อยชอบกินของแบบนั้น แต่เด็กที่นี่ เด็กที่สเปนอ่ะ กินพวกของหวานเก่งๆทุกคน ลูกอมอย่างเงี้ย ร้านขายเต็มเลย มีแต่น้ำตาลทั้งนั้น มันหาซื้อง่ายค่ะ เพราะร้านของหวานที่นี่เขาขายพวกลูกอมลูกกรวดอย่างเงี้ย มันจะมีขายเฉพาะของพวกนี้เลย จะซื้อแบบชั่งกิโลก็ได้ หยิบผสมแบบไหนก็ได้ เอาเท่าที่เราจะกินอย่างเงี้ยค่ะ เด็กหาซื้อง่าย ดูสิคน จูนตักเยอะ อยากจะไปให้เพื่อนกินจังเลย แต่วันนี้ฝนตกหนัก เดี๋ยวส่งไปสถามก่อน ว่าอยากกินไหม <laughs> ตักบาตรถามพระ คงจะเลิกงานแล้วแหละ เพื่อนจูน ข้าวเหนียวแตะนิดเดียว ต้องขออภัยนะคะทุกคน กินไปมือป้องปากไป มันติดฟันค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เห็นไหมเขียวแล้ว โอเคทุกคนค่ะ คลิปนี้จูนขอทักทายเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ